เอ่อสวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเจอกันบ่อย ๆ นะครับ เรื่องพื้นที่ iPhone เต็ม
อืม ปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่าแอปที่เขาติดมาให้ตั้งแต่แรกเนี่ย แอปไหนที่เราจริง ๆ แล้วลบออกได้บ้าง เพื่อจะได้พื้นที่คืนมาหน่อย อ้างอิงจาก The Indian Express นะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ เพราะเปิดกล่องมานี่แอปเยอะจริง
จริงครับ คือเขาก็ใส่มาให้แบบพร้อมใช้งานเลย ซึ่งก็ดีนะตอนแรก แต่พอใช้ใช้ไป เอ๊ะ แอปนี้ไม่เคยแตะเลย
ๆ ใช่ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ไปใช้แอปอื่นแทนแล้ว
ถูกต้องครับ การลบพวกนี้ออกไปเนี่ย นอกจากได้ที่คืนมา ก็ยังไม่ต้องเสียเน็ตเสียเวลาอัปเดตแอปที่เราไม่ได้แตะด้วย
อืม อันนี้ก็จริงค่ะ
ซึ่งดีนะที่หลังๆ เหมือน Apple จะยอมให้เราลบแอปพื้นฐานได้เยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ แนวทางเขาเปลี่ยนไปพอสมควรเลย
งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวไหนบ้าง เอาแบบตัวเก่าแก่ก่อนเลยไหมครับ อย่าง Compass เข็มทิศ
โอ้โห อันนี้เก่าจริงค่ะ
เก่ามาก ตั้งแต่ iOS สาม ปี สองพันเก้า นู่นเลย ใครยังเปิดใช้อยู่บ้างไหมครับเนี่ย หรืออย่าง Books แอปอ่าน e-book
อันนี้มาปี สองพันสิบสี่
ครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นสายอ่าน e-book บน iPhone หรือ iPad หรือมีแอปอื่นที่ใช้ประจำอยู่แล้ว
อืม
Books นี้ก็อาจจะนอนนิ่ง ๆ อยู่ในเครื่องเราเฉย ๆ การลบออกก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากใช้ขึ้นมาก็แค่ไป App Store โหลดใหม่ได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ครับ ไม่ได้หายไปไหนถาวร
ประเด็นที่ Apple ยอมให้ลบแอปพื้นฐานได้มากขึ้นนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือมันมันอาจจะสะท้อนว่าเขาก็ฟังเสียงผู้ใช้มากขึ้น
อ๋อ ครับครับ
ให้เราปรับแต่งเครื่องได้มากขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องการแข่งขันด้วยก็ได้ค่ะ ที่แบบต้องให้ความยืดหยุ่นกับผู้ใช้
เป็นไปได้ครับ
แล้วการที่โหลดกลับมาง่ายๆ เนี่ย มันก็ทำให้คนกล้าลองลบมากขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะทำอะไรพัง
จริงครับ ลดความกังวลไปได้เยอะเลย นอกจากแอปเก่าๆแล้ว พวกแอปที่มาใหม่หน่อย แต่ฟังก์ชันค่อนข้างเฉพาะทางล่ะครับ อย่าง Freeform
อ๋อ กระดานไวท์บอร์ดดิจิตอลปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ หรือ Journal App บันทึกประจำวันที่เพิ่งมาปี สองพันยี่สิบสาม
สองแอปนี้ถ้าแบบไม่ได้ใช้งานตามชื่อมันเลยก็อาจจะไม่ได้เปิดเลยก็ได้นะคะ
ก็จริงครับ ถ้าไม่ได้ brainstorm งานกับใคร หรือไม่ได้เป็นคนชอบจด journal อยู่แล้ว มันก็จะอยู่อย่างนั้น
ใช่ค่ะ ก็กินพื้นที่ไปเรื่อย
แล้วกลุ่มที่ผูกกับบริการของ Apple ล่ะครับ อันนี้น่าสนใจ
ๆ อืม มีหลายตัวเลยค่ะ อย่างแอป Home ที่ไว้คุม Smart Home
ตัวนี้มาปี สองพันสิบหก
ค่ะ แต่บทความเขาก็ชี้ว่าแพลตฟอร์ม HomeKit ของ Apple อาจจะยังไม่ไม่ได้แพร่หลายเท่าคู่แข่งเจ้าอื่น
อ๋อ ครับ
เพราะงั้นถ้าบ้านใครไม่ได้ใช้ระบบ HomeKit เลย แอปนี้ก็อาจจะไม่จำเป็น
ก็สมเหตุสมผลครับ หรืออย่างแอปทีวีล่ะครับ
แอปทีวีนี้ก็ปี สองพันสิบหก เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้สมัคร Apple ที วี Plus หรือไม่ได้ซื้อหนังเช่าหนังผ่าน Apple บ่อย
อืม ครับ
แอปนี้ก็อาจจะแค่เปิดมาดูเฉยๆ หรือแทบไม่ได้เปิดเลยก็ได้ค่ะ
แล้วก็ News อันนี้ปี สองพันสิบห้า
ค่ะ News นี่ในไทยอาจจะยิ่งไม่ค่อยได้ใช้ใหญ่เลย เพราะคอนเทนต์ภาษาไทยอาจจะยังไม่เยอะมาก
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็คงมีแอปข่าวเจ้าประจำหรือตามจากโซเชียลมีเดียกันอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ การลบพวก Home ที วี News ออกไปนี่ก็เลย make sense สำหรับหลาย ๆ คนเลย
ครับผม อีกกลุ่มที่น่ารู้คือพวกแอปเครื่องมือหรือ utility ที่แบบมีประโยชน์เฉพาะทางมากๆ
ค่ะ เช่น
เช่น Magnifier แว่นขยายดิจิตอลที่มาปี สองพันยี่สิบ
อ๋อ อันนี้มีประโยชน์มากนะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะมองไม่ค่อยชัด
ใช่ครับ หรือจะใช้ซูมดูอะไรเล็ก ๆ ก็ได้ แต่ถ้าเราสายตาปกติหรือไม่ได้มีความจำเป็นต้องซูมอะไรบ่อยๆ ก็อาจจะไม่เคยเปิดเลย
จริงค่ะ แล้วก็มี Measure แอปวัดขนาดด้วยกล้อง
อ๋อ อันนี้มากับ iOS สิบสอง ผมเคยลองใช้นะ เออ มันก็สะดวกดีตอนจะซื้อเฟอร์นิเจอร์
ใช้วัดคร่าวๆได้ดีเลยค่ะ
แต่พอวัดเสร็จก็ไม่ได้เปิดอีกเลยครับ <laughs> ฮ่าฮ่า
เป็นเหมือนกันค่ะ
หรือแม้แต่ Reminders แอปเตือนความจำที่มีมานานมากตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด
ค่ะ
ถ้าเราแบบมีแอป To Do List ตัวโปรดใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Things To Do List หรืออื่น
Reminders ก็อาจจะซ้ำซ้อนไป
ๆ ใช่ครับ ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมี สอง แอปทำงานเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ คือพวกแอป Utility หรือแอปที่ผูกกับบริการเฉพาะเนี่ย การตัดสินใจว่าจะลบไหม มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริง
ใช่ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก
ๆ แต่ก็จะมีแอปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่บทความเขาแนะนำว่าเอ่อถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ควรเก็บไว้ก่อน
อ๋อ มีกลุ่มที่ควรเก็บด้วย
ใช่ค่ะ อย่างเช่น Health ที่เก็บข้อมูลสุขภาพเรา หรือ Mail Maps Contacts Notes Weather อะไรพวกนี้
พวกแอปหลักๆ เลย
ใช่ค่ะ เพราะแอปพวกนี้มันมักจะเอ่อมีการทำงานร่วมกับระบบหรือแอปอื่น ๆ ค่อนข้างเยอะ การลบออกไปอาจจะส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคิด
อ๋อ เข้าใจครับ คือมันอาจจะไม่ได้แค่หายไปเฉย
ประมาณนั้นค่ะ คือถ้าพื้นที่ได้ไม่วิกฤตจริง ๆ หรือไม่ได้เดือดร้อนมาก แอปกลุ่มนี้อาจจะเก็บไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ลบเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง
ๆ โอเคครับ ชัดเจนเลย สรุปแล้วก็คือจริง ๆ ผู้ใช้อย่างเราๆเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงในการจัดการแอปติดเครื่องพวกนี้ มากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ควบคุมได้มากขึ้น
การเข้าไปสำรวจดูว่า เอ๊ะ เราใช้อะไรไม่ใช้อะไร แล้วก็ลบตัวที่ไม่ใช้ออกไปเนี่ย ก็เป็นวิธีเพิ่มพื้นที่ที่ง่ายมากๆเลย
ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกทีว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ลบไปแล้วอยากได้คืน ก็แค่เข้า App Store ไปโหลดใหม่แป๊บเดียวก็ได้คืนมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ ทีนี้อยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องพื้นที่นะคะ
ครับผม
คือลองสังเกตดูว่าการที่เราเคลียร์แอปที่ไม่ใช้ออกไปเนี่ย แม้จะเป็นแอปพื้นฐาน มันส่งผลต่อความรู้สึกตอนเราใช้โทรศัพท์ไหม
อืม น่าสนใจครับ
แบบหน้าจอมันดูโล่งขึ้นไหม รู้สึกรกน้อยลงหรือเปล่า หรือมันทำให้เราโฟกัสกับแอปที่เราใช้จริง ๆ ได้ดีขึ้นไหม
เออ จริงด้วยฮะ บางทีการจัดระเบียบหน้าจอก็อาจจะช่วยเรื่องสมาธิ หรือความรู้สึกสบายตาได้
ใช่ค่ะ บางทีประโยชน์มันอาจจะไม่ได้วัดกันที่เมกะไบต์อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึก ความเป็นระเบียบ หรือความรู้สึกเป็นเจ้าของเครื่องที่ปรับแต่งมาเพื่อเราจริง ๆ ก็ได้
เป็นข้อคิดที่ดีเลยครับ
ลองกลับไปเปิดดูแอปในเครื่องกันนะคะ ว่าตัวไหนอยู่เพราะเราใช้ หรืออยู่เพราะแค่เรายังไม่ได้ลบมันออกไปเท่านั้นเองค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ